หยุดอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านถ้ายังไม่รู้วิธีนี้เคล็ดลับการทำมะละกอต้นเตี้ยแบบนี้ หรือแบบนี้ มะละกอพันธุ์ไหนก็ทำได้ทำง่ายแค่รู้วิธี ดูคลิปจบก็ทำได้เลย ก่อนจะดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เท่ากับแบ่งปัน กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆ ในคลิปต่อไปไปดูคลิปกันเลยครับ เริ่มแรกเราต้องไปหาต้นพันธุ์นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวในอนาคตถ้า ลูกเขามีไม่เยอะแล้วเดี๋ยวผมจะทำสาวนะครับ จะตอนลง อย่างตรงนี้เราก็จะแยก กิ่งนี้นะครับ ไปปลูกแล้วก็กิ่งข้างบนนะครับ เพราะว่าลูกยังไม่เยอะกิ่งยังไม่หนัก แต่พวกนี้ต้องรอให้ลูกเขาเบาบางก่อนนะครับ ถ้าไม่งั้นกิ่งอาจจะหักได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะทำสองกิ่งให้ดูนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับหนึ่งก็จะมีตุ้มตอนที่เราเพิ่งทำกันนะครับสองก็จะเป็นพวกฟางหรือเชือกนะครับ ที่ใช้สำหรับมัด และที่ลืมไม่ได้ก็คือ ตะเกียบหรือไม้ไอติมก็ได้ครับ ที่เราจะใช้ค้ำปากแผลของต้นพันธุ์นะครับ ถ้าใครมีไม่มีก็ใช้พวกไม้ไผ่อะไรก็ได้ครับ ที่มันแห้งหน่อย ถ้ามีหรือว่าถ้ามีตะเกียบก็ใช้ตะเกียบ ถ้ามีไม้ไอติมก็ใช้ไม้ไอติมได้นะครับ มีดครับสำหรับผ่า แล้วก็ไม้สำหรับตอกมีดอีกทีหนึ่งนะครับ ไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ เริ่มแรกก็คัดเลือกกิ่งที่จะทำนะครับ จากนั้น ก็หา ตรงข้อตานะครับ ผมจะใช้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตอกไป ตอกจนเป็นปากฉลามแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ดูปากแผลประมาณนี้นะครับ ถ่ายเองมันก็ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ จากนั้นให้สอดตะเกียบเข้าไปนะครับ ระหว่างแผลเพื่อกันไม่ให้เนื้อเยื่อเขาติดกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ การตัด ให้พอดีกับรอยแผล นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แผลแรกเมื่อกี้มันลึกไปหน่อยครับ ก็เอาประมาณนี้พอ นี่นะครับ เพื่อไม่ให้แผลเขาติดกัน จากนั้นนะครับ ก็นำตุ้มตอนมาผ่านะครับ ผ่าในแนวลักษณะแบบนี้นะครับ ประมาณนี้พอนะครับ แล้วทำการหุ้มเข้าไปครับ หุ้มตรงรอยแผลที่เราผ่าเมื่อกี้นะครับ จากนั้นทำการมัดครับ มัดให้แน่นเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่เลย เดี๋ยวมัดอีกเส้นหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันมั่นคงกว่านี้อีก นี่ครับ มัดพยายามอย่าให้มัน ขยับเขยื้อนได้นะครับ ประมาณนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็รอไปประมาณ 28 วันจนถึง 1 เดือนนะครับ ก็จะเห็นรากเขาออกมาตาม ในถุงนี้นะครับ ตุ้มตอนถ้าเกิดวิธีนี้ ถ้าจะทำเป็นตุ้มตอนที่ขายนะครับ แนะนำว่าให้ทำตุ้มตอนเล็กกว่านี้นะครับ ตัวนี้ผมทำไว้เพื่อลงปลูกเลย ก็เน้นใหญ่ไว้ก่อนนะครับ เราใช้เอง เดี๋ยวผมจะทำกิ่งด้านบนด้วยนะครับ
เมื่อได้แผลตามที่ต้องการแล้วนะครับ ก็ใช้ไม้ตะเกียบยัดเข้าไปที่แผลที่เราบากไว้นะครับ เพื่อไม่ให้กิ่งเขาประสานติดกันใหม่แผลติดกันใหม่นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ออกรากนะครับ ถ้าจำไม่ผิดมะละกอต้นนี้น่าจะเป็นพวกแขกนวลนะครับ ผสมคลั่ง ตัวนี้จะตำส้มตำอร่อยมาก กรอบหวานอร่อยเลยครับ จากนั้นทำการผ่าตุ้มตอนนะครับ แล้วก็มัดไว้ตรงรอยแผลที่เราจะให้ออกรากเมื่อกี้นะครับ พยายามล็อกให้แน่นเลยนะครับ อย่าให้ขยับเขยื้อนได้นะครับ เพราะว่ามีผลกับการออกรากมะละกอต้นนี้อายุเกือบ3 ปีแล้วนะครับ สูงมากแล้วนะครับ เราต้องตอนขยายพันธุ์ไปนะครับ เพราะว่าบางทีเราใช้เมล็ดขยายพันธุ์เนี่ย มันจะไม่ได้ค่อยตรงตามพันธุ์เท่าไหร่นะครับ แต่ใช้วิธีนี้รับรองว่าต้นแม่พันธุ์เป็นแบบไหน ต้นลูกที่ขยายไปรับรองตรงตามสายพันธุ์แน่นอนครับ การรัดควรรัด2เส้นนะครับ รัดหัวรัดท้ายนะครับ เพื่อกันตุ้มตอนขยื่นหรือมันไม่แน่นนะครับ วิธีการนี้สามารถทำตอนกิ่งมะละกอขายได้นะครับ แต่ตุ้มตอนให้ทำเล็กกว่านี้นะครับ เพื่อจะง่ายต่อการขนส่งนะครับ